นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมสำหรับสมาร์ทเกจตัวนี้นะครับผมทุกคนก็คือสามารถลบโค้ดได้ อันนี้ก็สั่งกล่องให้ติดโค้ดไปแล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการลบโค้ดกัน เราก็กดเมนูไปหนึ่งทีปั้งเห็นไหมเราก็กดตัวแรกเลยเนี่ยมันเลือกได้นะครับผมทุกคนเห็นไหมนี่ตัวแรกเลยกดเข้าไปปึ้งโค้ดมันก็จะโชว์ เห็นไหมทุกคนมันจะโชว์สิบสองขีดหนึ่งนะครับผม เราสามารถลบโค้ดได้เลยภายในตัวอ่าสมาร์ทเกจตัวนี้นะครับผมเรากดตัวนี้กดปึ้ง กำลังลบ เรียบร้อย ลบไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมทุกคน แล้วเราก็กดกลับ back นะครับผมกลับมา แล้วก็เข้าไปที่ home นี่เห็นไหม แล้วก็สามารถปรับหน้าจอได้ประมาณแปดหน้าจออ่าผมจะนับให้ดูหนึ่งอันนี้อันหน้าที่หนึ่งนะ สอง หน้าที่สามหน้าที่สี่ หน้าที่ห้า หน้าที่หก หน้าที่เจ็ด หน้าที่แปด แปดหน้านะครับผมสำหรับหน้าจอสามารถเปลี่ยนได้แปดหน้านะครับผมแล้วก็เมนูเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าพาพาเข้ามาดูเมนู มันจะมีเมนู จี พี เอส setting นะครับผม เนี่ยก็คือเซตตามที่เราชอบเลยอันเนี้ยคือ run mode ก็คือมันจะมีหลายโหมดนะครับผมโหมด trip set speed หลายโหมดนะครับผม top speed หกสิบ ฟุต trip mode คือส่วนมากเราเป็นรถทริปอยู่แล้วเนี่ยเราใช้ trip mode นะครับผมทุกคนแล้วก็สามารถตั้งได้หลายอย่างมากเลย แล้วก็กด save นะครับผมปุ๊บเนี่ย save เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็กดไปดูที่ข้างหน้า เมนูหลักนะครับผมสำหรับใครที่ชอบจับ จี พี เอส นะครับผมเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณนะครับผมเหมือนสัญญาณโทรศัพท์เลยนะครับผมทุกคนเห็นไหมที่มันจะอยู่บน speed นะครับผมอยู่ข้าง speed เห็นไหมตอนนี้มันมีอยู่ประมาณสี่ขีดครึ่งนะครับผมทุกคนถ้าเต็มมันก็จะประมาณห้าขีดอืมถ้าเต็ม ก็ตอนนี้ก็จับได้แล้วประมาณสามขีดก็น่าจะจับได้แล้วสามขีดก็โอเคแล้วนะครับผมเสถียรนะครับผมอันนี้เต็มแล้วคือตอนนี้เราอยู่ในบ้าน เราไม่ได้อยู่ข้างนอกนะถ้าอยู่บนข้างนอกที่โล่งๆโปร่งๆเนี่ยสัญญาณเต็มนะครับผมทุกคน นี่สำหรับสายทริปนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเราสามารถดูย้อนหลังได้นะครับผมตอนเราออกทริปนะครับผมว่าเราใช้ความเร็วไปเท่าไหร่ความเร็วเราใช้ไปกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมก็จะมีหน้า หน้านี้ นี่ trip mode นี่หน้านี้เลยเห็นไหมเรามันจะมีบอกหมดเลยนะครับผมทุกคนว่าเราใช้รอบไปเท่าไหร่เวลากี่โมง max speed เท่าไหร่ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่หกสิบฟุตนี่จะประมาณนี้นะครับผมคือโคตรดีผมบอกเลยเราใช้รอบ อืมเป็นไง อันนี้คือรอบนะครับผมแล้วก็สามารถดู เอ เอส ได้ด้วย เห็นไหมทุกคน นี่โคตรสุดผมบอกเลย ถ้าเราสมมติว่าเราจะ reset ใช่ไหมเรากดกลางแช่ไว้เลยคือ reset ระบบ reset ทั้งหมดเลย ความลงความเร็วหายหมดเลยนะครับผมเรากดตัวกลางแช่ไว้ มันก็จะลบ reset ที่เราเคยขี่มาทั้งหมดเลยออกเลยนะครับผมมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมทุกคนเราสามารถตั้งแจ้งเตือนรอบได้คือผมจะแจ้งเตือนรอบประมาณสัก เราใช้รอบน่าจะไม่เกินหมื่นสองอะน่าจะไม่เกินหมื่นสองนะนี่ผมกำลังรีรอบอยู่ตอนนี้ตั้งไว้หมื่นสี่นะครับผมแล้วรีไปประมาณหมื่นสองถ้าถึงรอบสับเกียร์ปุ๊บมันจะกระพริบหน้าจอจะกระพริบเลยเอาตั้งไว้หมื่นสามก็ได้อะตั้งไว้หมื่นสามนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูหมื่นสามนะเดี๋ยวผมจะหมุนปรับรอบตัวนี้นะครับผมทุกคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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  save ต้อง save ทุกครั้งนะครับผม ที่เราแก้ไข ถือว่าเราขี่ไปป๊าด พอรอบเราถึงหมื่นสามปุ๊บ เห็นไหมมันจะกระพริบอย่างเงี้ย ปึ๊บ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 คือเราต้องสับเกียร์นะครับผมทุกคนคือเราต้องสับเกียร์เห็นไหม ถ้ายังไม่ถึงมันมันมันก็จะไม่ไม่ตัดนะครับผมพอถึงรอบปุ๊บหมื่นสามปุ๊บสับเกียร์ต้องสับเกียร์แล้วเป็นไงทุกคนอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับผมสำหรับสมาร์ทเกจตัวนี้นะครับผมทุกคนหรือว่าใครแบบว่าหมอบรถไปกลัวไม่เห็นว่ะสามารถมาหน้านี้ได้เลยนี่หน้านี้ speed รอบแบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวอันนี้คือแจ้งเตือนแบตเตอรี่ไปแล้วอยู่ที่เท่าไหร่วะ คือถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่าห้าโวลต์มันไฟมันจะกระพริบนะครับผมทุกคนอ่ะโอเค แบตเตอรี่ผมตั้งไว้ที่สิบสี่นะครับผมเดี๋ยวผมก็กด save เลย แล้วเราก็ไปที่ back home เห็นไหมมันจะเป็นขอบกระพริบนะครับผมเห็นไหมทุกคนคือแบตเตอรี่เราต่ำเนี่ยที่มันกระพริบกระพริบเนี่ยคือมันบอกว่าแบตเตอรี่เราต่ำนะครับผมเพราะว่าแบตเตอรี่ของเราอยู่ที่สิบหกเอ้ย สิบเอ็ดจุดหก โวลต์นะครับผมแบตเตอรี่มันต่ำปุ๊บมันจะกระพริบตามขอบเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเราก็เข้าไปแก้ใหม่เพราะว่าแบตเตอรี่เรา อยู่ประมาณ สิบเอ็ดโวลต์อ่าเหลือสิบโวลต์นะครับผม โอเคแล้วก็กด save นี่เป็นไง โคตรสุดผมบอกเลย หน้านี้สวยปะ สำหรับรถทิปนะครับผมเวลาเราเอ้ยอันนี้เป็นกราฟนะครับผมทุกคนเป็นกราฟมีรอบมี เอ เอฟ บอกนะครับผมทุกคนเป็นไง สุดจัด นี่แล้วก็มาดูรอบนะครับผมรอบที่เราใช้ไปนะครับผมแบตเตอรี่ top speed นะครับผมนี่ที่เราใช้สำหรับรถทิปนะ เราสามารถปรับได้นะครับผมว่าเราจะเอาอะไรขึ้นข้างบนจะเอาอะไรอยู่กลางจะเอาอะไรอยู่ล่างสามารถเอา เอ เอฟ เข้ามาได้นะครับผมสำหรับโหมดหน้านี้นะครับผมเราเลือกได้เลยว่าเราจะเอาอะไรเข้ามาอยู่ในหน้าจอนะครับผมเราเลือกได้เลยเข้ามา setting เหมือนเดิมนะครับผม นี่เห็นไหม เมื่อกี้เราข้างบนคือความเร็ว speed ใช่ไหม ข้างล่างรอบ อันที่สามคือแบตเตอรี่ใช่ไหมเราสามารถเปลี่ยนได้ นี่ เอ เอฟ แล้วก็ save ป้าบ แล้วเราไปดูหน้าจอ น่าเห็นไหม เอ เอฟ ขึ้นมาแล้ว โอ้โคตรสุดแล้วก็ตัวนี้มันมี จี พี เอส นะครับผมทุกคนตัวนี้มี จี พี เอส มีความเร็วบอกนะครับผมทุกคนนี่ เอามาให้ทุกคนดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับผมทุกคนมาศึกษากันก่อนเดี๋ยวถ้ามีวางจำหน่ายวันไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผมสำหรับสมาร์ทเกจตัวนี้นะครับผมของอ่า เอ็น เอ็ม ชลบุรีนะครับผมทุกคนเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับผมทุกคนรับรองมันแน่นอน